ฟังดีๆนะคุณพ่อคุณแม่ถ้าอยากให้ลูกดีต้องฟังตรงนี้อาจจะเจ็บนิดๆแต่ มันได้ผลและมันดีขึ้นคอยดูดิลูกจะดีขึ้นฟังให้จบ เวลาที่คุณพยายามสอนเขาเวอร์ชั่นของคุณที่เป็นเวอร์ชั่นของการดุและสั่งให้เป็นดั่งใจคุณไม่ใช่เรียกว่าการสอน แต่มันเป็นการ สั่งให้ได้ดั่งใจคุณนั่นเขาจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแต่จังหวะนี้ที่นิกกี้ให้ทำคือยอมรับเขายอมรับความรู้สึกเขาจริงๆเพื่อให้เขารู้สึกว่ามีคนเข้าใจและเขากำลังเห็นความเสียใจของเขาอยู่จังหวะที่คุณพูดว่าเสียใจเลยร้องไห้เลยเด็กเล็กพูดได้เลยค่ะเพื่อให้เขาคุ้นชินกับคำพวกนี้และเขาจะลิงก์จังหวะนั้นสมองสองข้างทำงานลิงก์พร้อมกันเพราะว่าสมองอารมณ์ทำงานกับสมองตรรกะและเหตุผลทำงานสมองอารมณ์กำลัง ร้องไห้ไม่พอใจเพราะแม่ไม่ได้ดั่งใจจังหวะนั้นคุณพูดว่าเสียใจเลยน้ำตาไหลเลยทุกอย่างเขาจะลิงก์เป็นรูปธรรมมากขึ้นสมองของเขาทำงานดีขึ้นเมื่อไหร่ที่เขาโกรธในรอบต่อไปเขาจะรู้อารมณ์ตัวเองชัดขึ้นคุณทำ10 ครั้งเขาจะรู้อารมณ์ตัวเองชัดขึ้น แล้วเขาจะอยู่กับอารมณ์ตัวเองและจัดการตัวเขาเองได้เก่งมากขึ้นเราจะเห็นเวอร์ชั่นของผู้ใหญ่ที่จัดการตัวเองไม่ได้ก็ไปเอาปืนยิงคนอื่นเขาเราจัดการคนอื่น เราไม่ได้จัดการตัวเองลูกของคุณโดนเขายิงเพราะคนคนนั้นไม่เคยจัดการตัวเองไม่เคยเรียนรู้อารมณ์ความเสียใจความไม่ได้ดั่งใจความไม่ชอบความเจ็บปวดเวลารอคอยมันเสียใจเหมือนกันเนาะ แล้วเขาจะรู้จักอารมณ์ของการรอคอยของคนอื่นได้อย่างไรในเมื่อตัวเองยังไม่เคยเห็นเลยว่าการรอคอยมันเจ็บปวดเด็ก2 ขวบเว่นเวอร์จะเอาจักรยานออกไปเล่นข้างนอกตอน3 ทุ่มอันนี้คือเคสจริงนะคะเสียใจรอนะรอนะหม่าม้าเป็นกำลังใจให้นะอดทนรอหน่อยนะถ้าเรารีบนอนเราจะได้รีบตื่นพรุ่งนี้จะได้รีบออกไปเล่นอยากเล่นความต้องการของเขาที่เราพูดว่าอยากเล่นเดี๋ยวได้เล่นพรุ่งนี้นะคะอยากเล่นยังอยู่เหมือนเดิมแต่เขากำลังเรียนรู้ว่าอดทนรอ เวลาไม่ได้ดั่งใจเวลาที่เราไม่เคยฝึกให้ลูกยอมรับ ความเสียใจยอมรับนะเกิดจากการที่คุณยอมรับอารมณ์เขาก่อนนะถ้าคุณฝึกให้ลูกยอมรับโดยการที่บังคับหัวใจของตัวเองยังไม่ได้เนี่ยตัวเองยังอดทนรอลูกร้องไห้ไม่ได้ยังดิ้นอยู่เลยให้เขาเป็นอันเนี้ยแปลว่าเราเองยังเอาแต่ใจอยู่เลยดังนั้นเราก็แค่ลดความต้องการแล้ว ลูกไม่เป็นดั่งใจวันนี้เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยยังไม่เป็นไรเพราะเด็กยังเล็กเพราะสมองเขายังอย่างนี้อย่างนี้ในทางจิตวิทยาเป็นแบบนี้แบบนี้ ดังนั้นเราอย่าพูดต่อต้านยิ่งเมื่อไหร่คุณต่อต้านเขาคุณพูดว่าไม่ได้ สมองเขาจะปิดทันทีในเชิงจิตวิทยามีเรื่องอีกหลายเรื่องที่คุณพ่อไม่รู้คุณแม่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงต่อต้าน เพราะคุณนั่นแหละทำให้เขาต่อต้าน คุณทำให้เขาแพ้ คุณทำให้เขารู้สึกแย่ คุณทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่รักเขา เวลาที่เขาร้องคุณไม่สนใจ เวลาที่เขาร้องคุณปล่อยเขาร้อง รอบหลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้นนะคะ เขาร้องสั้นลง ไม่ใช่ เขากลัวคุณไม่รัก เขาเลยหยุดร้อง เขาเลยทำให้คุณ แต่อันนั้นความรู้สึกของเขายังเก็บกดลงไหมกดลงไป ยังเก็บไว้ เก็บไว้ กดลงไป เด็กคนนั้นจะเป็นเด็กเก็บกด เด็กคนนั้นจะเป็นเด็กที่ก้าวร้าวมากขึ้น จังหวะที่13 14ไปมีเพื่อนอาจจะแบบเตลิดเปิดเปิงไปเลย เพราะว่าวันนั้นกูมีอิสรภาพทางความคิดแล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งที่ลูกคุณจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เพียงเพราะไม่ถูกใจเพราะแฟนของเขา ที่คบกันมา5ปี จังหวะนั้นแฟนของเขาไปคบคนอื่น จังหวะนั้นที่เขาเสียใจแล้วเขาไม่เคยรู้จักจัดการกับตัวเอง เสียใจแล้วอยู่กับความเสียใจนั้น จังหวะนั้นแม่อยู่กับความเสียใจของเขา2ขวบทำตั้งแต่2ขวบ จนกระทั่ง10ขวบ คิดว่าเขาจะคุ้นชินกับการจัดการตัวเองไหม แน่นอนมันต้องคุ้นชินดิ เพราะแม่ไม่เคยเอาแต่ใจ แม่ฟังลูกเสมอ แม่รู้ว่าลูกอยากไป แต่แม่ก็รับฟังเขา และจังหวะนั้นเขาจะเริ่มอยากที่จะรับฟังเรา เพราะเขาไม่เคยรู้สึกว่าเราต่อต้านสมองเขา เวลาแฟนเราอะถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเราร้องไห้ พ่อเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้ว แต่นั่งอยู่ด้วยกันเลย แต่เขานั่งเล่นเกมอยู่คุณจะรู้สึกยังไง เหมือนกับเวลาที่คุณบอกว่าคุณอยู่ตรงนั้นกับเขาก็ปล่อยเขาร้องอะเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับคุณที่นั่งอยู่ข้างๆแฟนที่นั่งเล่นเกมอะแล้วกูนั่งร้องไห้อะ เรารู้สึกยังไง เรายังรู้สึกแย่เลยทำไมเธอไม่สนใจฉันหน่อยอะทำไมเธอไม่ปลอบใจฉันเลยหรอเธอเป็นแฟนฉันภาษาอะไรอะเราจึงคิดเลย แต่เด็กเขาคิดไม่ได้ขนาดนี้เขาพูดออกมาไม่ได้เท่านั้นเอง แต่เขารู้สึกได้นะลูกคือกระจกสะท้อนพ่อแม่ พ่อแม่สะท้อนลูก ลูกสะท้อนพ่อแม่อยู่แบบนี้ นี่ที่นิกกี้พูดอยู่เนี่ยคือธรรมะ ลดกิเลสของเรา พ่อแม่มีกิเลสตัวใหญ่โตอันเนี้ยที่อยากได้อยากมีอยากเป็นรักโลภโกรธหลง ทุกอย่างอยากได้นี่ก็อยากเป็นอยู่เหมือนกันนี่ก็กิเลสเหมือนกันนะ เมื่อไหร่ที่ลูกมีกิเลสแม่งผิด แต่เมื่อไหร่ที่พ่อแม่มีกิเลสทำไมมึงถูก ลูกเขาก็สนองกิเลสเขาอะฝึกตั้งแต่2 ขวบ แต่ถ้าเขายังไม่ได้วันนี้ใจเย็น คุณพ่อคุณแม่อย่ารีบนัก วันนี้เรากำลังสอนให้เขาเสียใจ ไม่เป็นไรนะ นั่งกับเขาเหมือนว่า เห็นใจเขาเข้าใจเขาเด็กเขาสมองสัญชาตญาณของเขา เขากำลังต้องการความรักต้องการการดูแลต้องการการยอมรับ ถ้าใครอยากที่จะปรึกษาหรือศึกษามากขึ้นทักไลน์แอดนี้นะ ทักไลน์แอดนี้นะ pasiri969 นะคะ จะช่วยเป็นตัวช่วยในการเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้นปรึกษาเพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่กูทำมันถูกเปล่าวะ ไม่รู้ว่าพลาดมันพลาดในพลาด ดังนั้นถ้าไม่อยากพลาดในพลาดทักเข้ามา